เป็นที่ที่มีแต่เจ้าบ้านนะคะเขาเจ้าบ้านวิ่งไล่นะคะคุณยายทองเติม <laughs> คุณแมวสวัสดีค่ะคุณแมวของสิงห์เป็นยังไง ตอนนี้เราก็มีหน้าที่ของเราคือเพิ่มเวลานาทีตรงนั้นให้นาทีครบตรงนั้นไปนะคะอนาคตข้างหน้าเราก็ไม่รู้ว่าคุยทั่วไปทานข้าวหรือยังตรงนี้ค่ะ แล้วน้องไปจะสั่งทานข้าวเราบอกว่าได้อะไรทานข้าว นี่ก็ทานข้าวกับเนื้อค่ะเครือหนึ่งเลยค่ะยกมาให้ <laughs> ยกมาให้ถึงมา ยี่ไลฟ์สดอยู่ว่าใครเปิดประตูเนาะนี่เสียงเปิดประตูค่ะก็พอดีเขายกมาให้แล้วลาเข้ามาทุกทีค่ะ เนาะคุณทักก็ทักทายคุณยายโชติกาค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะคุณยายโชติกามาเทศคุณยายโชติกาน่าจะ ชาวบ้านเยอะบางทีแต่ว่าเราขึ้นไลฟ์สดเราก็คอยระวังเสียงโน้นเสียงนี้มาถ้ามาปุ๊บเราก็คือนะคะก็ต้อง save รีบ save <laughs> พูดด้วยกันพูดด้วยคือ ที่เราต้องดูแลทั่วๆไปคือเราต้องดูอันนี้ก็ขั้นพื้นฐานนะคะ อันนี้พื้นฐานเองนะในการที่เราต้องดูแลบ้านของเรา แต่หนูก็มีอะไรหรอกหนูก็นี่ค่ะไม่มีอะไรอยู่ในบ้านหนูก็นี่แหละค่ะเมื่อกี้หนูทานข้าวหนูไม่มีอะไรหนูก็นั่นแหละค่ะ หนูก็ทานข้าวประมาณทุ่มสองทุ่มนี่เขาก็จะให้เรา ตอบคอมเมนต์เพื่อน10คนนะคะก็ตอบเด้อที่ระบบให้มาตอนท้ายๆนะคะ ก็จะเป็นอีกคอนเทนต์เพื่อนบางคนก็อาจจะเป็นคอนเทนต์ที่เต้น เต้นอย่างเดียวก็มีค่ะทุกคนผ่านกฎเกณฑ์ไหมผ่านค่ะ แบบนั้นค่ะตรงนี้เนาะนี่ก็เคยผ่านตรงนั้นมาเหมือนกันในการก้าวไป เราเข้าไปบ้านเพื่อนบางทีแล้วก็คอมเมนต์เพื่อนไม่ได้ค่ะตอนนี้คอมเมนต์ไม่ได้รู้ว่าคุณยายทองเติมขายของเนาะขายของ ค่ะตรงนั้น ขายของร้านชำเนาะ คุณทำอะไรอยู่ <laughs> คุณคิดอะไรอยู่เห็นไหมเขาก็บอกแล้วว่าเราคิดอะไรอยู่ <laughs> เช้ามาคุณก็คิดอะไรคุณก็บอกไปคุณคิดอะไรอยู่ค่ะ ยิ่งเราถ้าพูดแบบภาษาบ้านๆเราอะค่ะ อย่างพูดภาษาบ้านเราใช่ไหม อย่างบ้านเรานะเราต้องค่ะนี่ก็พูดไทยเลย ชายน้องก่อนพอจะขึ้นหน้าฟีดเนาะ ถ้าเราได้สร้างปฏิสัมพันธ์กันนี้ละค่ะทุกคน นี่ค่ะระบบเขาจะนำส่งให้ขึ้นหน้าฟีดขอบคุณนะคะที่มาส่งกำลังใจค่ะ กับเพื่อนๆขอบคุณมากๆเป็นกำลังใจให้กันเนาะ การเข้ามานี่ก็ทักทายคุณสมคิดก่อน ค่ะครบก่อน2 เดือนนี่เก่งจริงๆค่ะ เพราะว่าคุณพี่ก็คืออาศัยเวลาคือเราด้วยแหละเนาะ ความมานะของใช่ไหมคะ <laughs> กล้วยก็คือไม่ใช่ของยี่ก็คือ มีลูกสาวอยู่บ้านของคุณยายโน่นเอามาให้เมื่อวานนี้ เอามาให้เป็นน่าจะ ประมาณชั่วโมงหนึ่งหนูก็ลงแล้วแหละเพราะเมื่อเช้าหนูก็ได้2 ชั่วโมงแล้วเนาะขอบคุณค่ะแต่ที่แวะมาไม่นานก็ไม่เป็นไรค่ะเข้าใจอยู่ ในการก้าวไป ของอีกทุกๆวันนะคะทุกคนคนไหนผ่านไปผ่านมาก็แวะเข้ามาทักทายพูดคุยได้นะคะช่องน้อยๆของยายหยิบเองได้ การก้าวเข้ามา เพื่อนเราบางคนก็ไม่ต้องการสร้างรายได้ก็คือสนุกสนานได้ค่ะทุกคนสตอรี่คุณก็มีเสียงเพลงได้ค่ะน้องชายจำได้อยู่นะเคยเข้าไปบ้านน้องอยู่ เปิดข้าวขอบคุณค่ะ ที่แวะเข้ามาทักทายยีนะคะสวัสดีทักนั้นนะคะ เนาะแบบสร้างสรรค์กับเพื่อนด้วยนะคะทุกคน ในการก้าวเข้ามาเนาะเราก็ต้องศึกษาหลายอย่างนะคะ คุณทำอะไรอยู่ <laughs> คุณคิดอะไรอยู่เห็นไหมเขาก็บอกอยู่แล้วว่าเราคิดอะไรอยู่ <laughs> เช้ามาคุณก็คิดอะไรคุณก็บอกไปคุณคิดอะไรอยู่คือเพื่อนก็อาจถ้าไม่สร้างรายได้ก็คือจะโพสอะไรก็ได้สนุกสนานเฮฮาสนุกสนานก็ได้เนาะแต่ว่าเราต้องการสร้างรายได้เราก็ต้อง <laughs> พอเวลาที่ใกล้ชิดกันนะคะสวัสดีค่ะมาส่งกำลังใจค่ะคุณจงจิตสุราชขอบคุณค่ะคุณทักเนาะขอบคุณกำลังใจเนาะแต่ตรงนี้บางที ไม่โอเคเผื่อไม่มีเสียงออกมาเนาะ <laughs> มีนะแรกๆหนูทำมันเป็นเสียงซ้อนเป็นสองเสียง เป็นสองขอบคุณนะคะที่มาส่งกำลังใจค่ะ กับเพื่อนๆขอบคุณมากๆเป็นกำลังใจให้กันเนาะ การเข้ามายี่ก็ทักทายคุณสมคิดก่อน นะคะ <laughs> ขอบคุณนะคะน้องเป็นตะสังเนาะขอบคุณมากๆเดี๋ยวช่วงบ่ายจะออกไปให้ค่ะ ขอบคุณมาก ตอนนี้เบิร์นมาไม่เยอะหรอก แต่เสียงยี่นี่แหบแหบไปละเสียงแหบแหบละก็ให้ชั่วโมงนึงก็พอค่ะกับตรงนี้ขอบคุณนะว่าการก้าวเข้ามาตรงนี้เนาะก็ถ้าคนไหนได้เดียวก็ดีใจด้วยนะเพราะว่าโหกับระบบเขาเชิญนะ <laughs> นะคะก็สม่ำเสมอนะคะในการก้าวไปตรงนี้ที่ว่าต้องการเป็นครีเอเตอร์ช่องน้อยๆของตัวเองนะคะทุกคนเพราะว่าหนึ่งคือเรากำลังเริ่มใหม่ๆอย่างเงี้ยคุณยายลงเติมทำนู่นทำนี่ก็ถึงเวลาขึ้นมาอีกแล้วบ่ายโมงก็ถึงเวลาอีกเนาะเมื่อเช้าก็ประมาณ2 ชั่วโมงนะคะคือเพื่อนก็อาจถ้าไม่สร้างรายได้ก็คือจะโพสอะไรก็ได้สนุกสนานเฮฮาสนุกสนานก็ได้เนาะแต่ว่าเราต้องการสร้างรายได้แล้วก็ต้อง ในการเข้ามาตรงนี้ก็มาเพิ่มเวลานาทีกับเพื่อนนะคะมาขึ้นไลฟ์สดเพิ่มเวลานาทีกับตรงนี้มายืนยันตัวตนว่าตัวเองยังทำหน้าที่ของตัวเองอยู่เนาะเป็นที่ที่มีแต่เจ้าบ้านนะคะเขาเจ้าบ้านวิ่งไล่นะคะคุณยายทองเติม <laughs> คุณแววสวัสดีค่ะคุณแววของสิงห์ไปก็ไม่เป็นไรได้น้อยก็เก็บน้อยไปค่ะเพื่อนๆทุกคนเก็บไปทุกวันยังไงก็ต้องเก็บกระปุกเราก็ต้องเต็มเนาะคิดว่านะคะเราเก็บของเราเรื่อยๆหยอดกระปุกหยอดใหม่ได้ค่ะถ้าวันหนึ่งเราอาจจะก้าวไปแล้วเราอาจจะ ก้าวไปไม่ถึงกับเพื่อนๆเนาะเราก็มาพักแล้วก็เริ่มใหม่ได้ค่ะนาทีละ2นะคะที่แวะมาส่งกำลังใจให้วันนี้ก็ นี่ก็จะพูดได้ให้แค่ชั่วโมง10 นาทีก็จะลงจากเวทีแหละ อันนี้ก็เพิ่งได้6 นาทีก็ประมาณสัก10 นาที <laughs> ทานกล้วยนะคะนี่ก็ทำคอนเทนต์ไปส่งไปแบบ ทำคน ส่ง มะม่วงสุกกับตรงนี้ก็ทานกับข้าวเนาะ ก็ตรงปกใช่ไหมคะของชอบเลยจ้ะใช่ไหม ในการก้าวไป ของอีกทุกๆวันนะคะทุกคนคนไหนผ่านไปผ่านมาก็แวะเข้ามาทักทายพูดคุยได้นะคะช่องน้อยๆของยายอีทเองหนึ่งค่ะก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆก็น่าจะไม่เป็นไรนะคะสมมติว่าเพราะว่าเป็นระยะที่ห่างแล้วเนาะ นี่ก็เคยไปอยู่บ้านเพื่อนมาเหมือนกัน เพราะว่าเดี๋ยวจะให้เพื่อนเข้าไปทักทายเพื่อนอื่นคุณทักก็เพิ่งมาจากบ้านหลังโน้นนี่เข้าใจอยู่ เพิ่งมาจากโน่นใช่ไหมคะ <laughs> เนาะในการก้าวเข้ามา กับตรงนี้ ก็ดูประสบการณ์ของยินเนี่ยค่ะในการก้าวเข้ามาเราจะได้รู้อะไรเยอะๆกับตรงนี้ แล้วก็เริ่มต้นใหม่ๆอะไรใหม่ๆก็ต้องที่สวยงามอาจจะใช่ไหมคะอาจจะมีคำว่าอยากหยุดพักเราก็พักค่ะพักแล้วก็ก้าวต่อค่ะต้องนึกถึงตอนที่ขณะนี้ตอนนี้กว่าที่จะก้าวไปสามีพาออกไป ไปทำคลิปใช่ไหมเราไปแล้วก็ไปถ่ายเก็บ <laughs> เก็บไว้ใช่ไหมบางทีก็ได้ค่ะเดินทางได้ อีกก็พูดมาเดี๋ยวก็ถึงชั่วโมงแล้วค่ะเพื่อนๆ ครั้งละ3 ชั่วโมงก็นานอยู่นะ <laughs> นี่แหละความมานะของเราเห็นความมานะของคุณพี่มากเลยค่ะทุกอย่างก็นี่ทำให้เห็นความมานะของเราคือณจุดนั้นคุณพี่ก็ นั่นแหละก็เข้าไปอยู่พูดคุยเป็นครึ่งชั่วโมงก็ยังไม่มีเพื่อนก็ ขึ้นไลฟ์สดด้วยกันเลย2 คนเลย พอยิกเข้าไปบ้านเพื่อนนี่ก็คือจะดูโปรไฟล์เพื่อนหมดเข้าไปก็นะคะจะดูโปรไฟล์รายละเอียดของเพื่อนทุกคนเข้าไปปุ๊บก็จะดูโปรไฟล์เพื่อเรา เพื่อเราต้องอ่านคอมเมนต์ของเราใช่ไหมคะเราก็ต้องคอมเมนต์แบบสร้างสรรค์กันหน้าตรงนี้เหมือนกันเนาะการขึ้นไลฟ์สดก็เหมือนกันนะคะทุกคน ก้าวเข้ามาตรงนี้ก็กำลังใจจากเพื่อนนี่แหละค่ะ พอยิกเข้าไปบ้านเพื่อนนี่ก็คือจะดูโปรไฟล์เพื่อนหมดเข้าไปก็นะคะจะดูโปรไฟล์รายละเอียดของเพื่อนทุกคนเข้าไปปุ๊บก็จะดูโปรไฟล์เพื่อเรา เข้าไปดูเรียวค่ะจะเก็บแบบเพื่อนที่เราตั้งนานแล้วเราไม่สามารถ ที่จะไปคอมเมนต์เพื่อนได้หมดค่ะก็พยายามเข้าไปดูจนค่ะไล่แนะนำได้แต่ว่าตรงนี้เราพูดไม่ได้ค่ะพูดไม่ได้แม้แต่คำพูดบางอย่างพูดไม่ได้เลยค่ะ <laughs> ในการขึ้นไลฟ์สดเราต้องดูแลคำพูดคำเดียวตรงนั้นเราก็เข้าไปดูเรียวแต่ยิจะเรียกเรียวนะคะแต่ว่าถ้าช่องที่เติบโตแล้วเขาจะเรียกริว แต่ยิจะเรียกเรียวนะคะทุกคนแล้วก็ค่อยคอมเมนต์เนาะกดไลค์กดแชร์ไปให้เพื่อนกับตรงนี้ก็เราก็ต้องรู้เนาะกฎของเรามาตรฐานชุมชนของเราก็หลายๆอย่างตรงนี้เราเป็นการก้าวไปของเราดูแลบ้านของเราทุกช่องทางแค่นี้ก็สามารถที่จะเดินไปกับเพื่อนได้ทุกๆวันเหมือนกับยิดนะคะ เราได้หลายรอบค่ะทุกคนก็โอเคนะคะโอเคกับตรงนี้ไปแต่ว่าเราก็ต้องรอระบบตรวจสอบแค่นั้นนะเนาะ แต่ก็คือน้อยนะคะที่ก็ พูดคุยกับเพื่อนก็นี่ค่ะ ก็แค่ เมื่อเช้านี้ก็เป็น2 ชั่วโมง คนไหนผ่านไปผ่านมาก็แวะเข้ามาทักทายค่ะมา ก้าวเข้ามาตรงนี้เราก็ค่ะเนาะเราก็มีสร้างรายได้นะตอนนี้ได้ แต่เราก็ต้องดูแลบ้านของเราเหมือนกันใน story นะคะเข้าไปดูรายละเอียด story เหมือนกันว่า story ก็ไม่เป็นไรนะคะยี่ก็จะพูดได้เวลาก็โอเคค่ะพอ วันนี้ก็ยี่ก็จะลงจากเวทีนะคะเพราะว่า1 ชั่วโมง 10 นาทีก็จะลงจากเวทีก็จะเอ่ยชื่อเพื่อนขึ้นตรงนั้นก็ต้องขึ้นโชว์ครบหมดเลยนะคะทุกคนตรงโปรไฟล์เราเนาะแล้วก็เข้าไปดูรายละเอียดตรงนั้นเหมือนกันนะคะทุกคน นั่นแหละค่ะ ว่าเราสามารถสร้างรายได้ไหมตรงนี้เป็นสีเขียวครบหมดไหมนี่พอยิกเข้าไปบ้านเพื่อนนี่ก็คือจะดูโปรไฟล์เพื่อนหมดเข้าไปก็นะคะจะดูโปรไฟล์รายละเอียดของเพื่อนทุกคนเข้าไปปุ๊บก็จะดูโปรไฟล์ เรา น้องชายจำได้อยู่นะเคยเข้าไปบ้านน้องอยู่ เหลือข้าวขอบคุณค่ะ ที่แวะเข้ามาทักทายยีนะคะสวัสดีทักเพราะว่าที่เราจะเดินไปตรงนี้เราก็เพื่อนนะคะเพื่อนไม่ให้กำลังใจเข้าใจเพราะว่าคุณพี่ก็เดินทางเหมือนกับยายอีทเนาะเข้าใจเดินทางแบบหนูนี่คุณแววคลองสิงค่ะขอบคุณน้องคนเป็นตาสังเนาะขอบคุณคุณเปลือกข้าวค่ะขอบคุณพี่กัญญารัตน์เชื้อหมอนะคะคุณทำอะไรอยู่